คันนี้ผมบอกเลยป๊อกบอกเลยว่าจุกจุกแน่นอนชอบมากแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะชุดไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ อย่างชอบอ่ะดูไฟดูไฟ นี่นี่แหละจุดนี้แหละผมชอบมากเลย
ดีออโต้
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับเซลล์ป๊อกนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่ไม่พอมีรถเข้าใหม่มาพร้อมเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยป๊อกบอกเลยว่าจุกจุกแน่นอนชอบมากแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับแต่ก่อนมีอยู่ สี่ห้า คันขายออกหมดเลยขายดีมากนะครับเป็นรถตลาดด้วยนี่อย่างหล่อเลยคันนี้นะครับ Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับไมล์สี่หมื่นโลนะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถวิ่งน้อยมากเพราะว่าเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้งานนะครับแต่ว่าเขาชอบซิ่งนะครับในการแต่งของเขานะครับรถเข้าศูนย์ตรงตลอดนะรถคันนี้นะนะครับไมล์สี่หมื่นโลนะครับรับประกันเลยนะครับรถคันนี้เพิ่งมาจอดแล้วก็ล้างทำความสะอาดขึ้นมารีวิวให้ดูก่อนเห็นหน้าตาอย่างนี้โฉมนี้บอกเลยว่าเป็นไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์ตัว อี แอล นะครับจะได้เป็นไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างคู่หน้านี่บอกก่อนเลยรถสวยไม่พอทะเบียนสวยดูดูทะเบียนเลยนะครับโอ้โห ทะเบียนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับอุบลราชธานีนะสวยไหมอย่างนี้เลยอ่าตัวนี้โลโก้ของเขาเป็นสีแดงนะครับฟอนต์แดงนะครับด้านหน้าสีดำสวยๆเลยกระจังหน้าสวยๆด้านหน้าโหดๆมาดูอีกเขาให้อะไรมาบ้างคันนี้นะครับนี่ได้เป็นแม็กนะครับ สองห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับอ่าลูกค้าใส่มาทั้งครับทั้งสี่เส้นเลยทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ปียาง สองพันยี่สิบ ใหม่ๆเลยใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับยางของเขาแล้วก็อ่ารุ่นนี้ของเขาจะมีกล้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวพาไปดูเขาเป็นตัว อี แอล ก็คือมีกล้องด้านซ้ายนะครับมีกล้องตรงที่กระจกนะตรงนี้นะอ่าไฟเลี้ยวเขาก็มาอยู่ที่กระจกส่วนตัวที่จับหรือว่าเบ้าเปิดประตูนั่นเองนะครับเป็นโครเมียมจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้อ่าเป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับตัวนี้นะครับกดที่ปุ่มนี้ก็ล็อกรถได้เลยอ่าเห็นไหมนั่นไงครับชุดแต่งของเขารอบคันนี่ให้มารอบคันเลยนะครับสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยดูชุดไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับวิ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับยังสวยเลยนะครับเฉพาะคู่นี้ผมบอกเลยมา หมื่นแปดพัน นะครับผมเคย search ดูในเน็ตแล้วนะครับถัดลงมาท่อมีห้าใบ <laughs> รุ่นนี้ไม่ใช่มีแค่สีมีมีแค่ท่อคู่ตรงสปอยเลอร์ตรงนี้เฉยแต่ลูกค้าเขาใส่เพิ่มมาตัวนี้นะครับตัวนี้ท่อจริงอยู่ข้างล่างเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมสตาร์ทให้ดูนะ อย่างชอบอ่ะดูไฟดูไฟ นี่นี่แหละจุดนี้แหละผมชอบมากเลยอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับชุดไฟครีบฉลามให้แล้วนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ขับดีมากช่วงล่างผมไปขับดูแล้วนะครับรถคันนี้นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับราคาอยากฟังแล้วสิผมว่านะฮะมาฟังราคาผมก็ได้ตอนนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่คันนี้นะครับขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นตัว อี แอล นะลูกค้าดูที่อื่นเลยขายแพงกว่านี้อีกผมบอกเลยนะมีที่นี่นะครับจัดให้ราคาเบาๆนะครับสวยๆไม่พอเราไปดูภายในออปชั่นภายในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเจ้าของเดิมเขาแต่งมายังไงอย่างนี้เลยไป มาเรามาต่อกันนะครับภายในดูเลยครับสวยๆเลยภายในนะครับคันนี้ภายในเป็น two-tone นะครับลูกค้าครับสะอาดสวยมากนี่สังเกตดูนะครับไฟสองเท้าสวยเนี่ยดูเลยโฮมทั้งคันเลยนะตัวนี้ของเขาก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับตัวนี้อ่าเป็นจอหน้าจอ touch screen ขนาดเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับอ่ารองรับอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้นะครับโทรศัพท์อ่าบลูทูธนะครับเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับแอร์ของเขาเป็นระบบออโต้นะตัวนี้นะครับเป็นระบบออโต้นะครับถัดลงมานะครับเป็นเกียร์ของเขานะครับตัวนี้อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีปุ่มเบรกโฮนะครับแล้วก็อ่ามีปุ่มเป็นเบรกไฟฟ้าตัวนี้นะครับปลดล็อกเบรกไฟฟ้านะครับล็อกเบรกไฟฟ้าพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction นะครับตัวนี้นี่เลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้นะครับไมล์นะครับไมล์ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้า กิโลนะครับลูกค้ารถจอดอยู่ตรงนี้แล้วรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยด้วยไมล์แท้ด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบเบาะไฟฟ้านะครับอ่าเบาะไฟฟ้าฝั่งฝั่งคนขับนะครับ <laughs> ยังชอบเลยอ่ะแล้วเราไปดูเบาะด้านหลังกันอ่าไปดูเบาะด้านหลังกันเบาะด้านหลังเขาเป็นยังไงก็เดิมนะครับอ่าเบาะด้านหลังก็เดิมตัวนี้ก็มีสำหรับพักแขนนะครับด้านบนก็สะอาดดูดีสวยนะครับร่องรอยไม่มีการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูอ่าโครงสร้างแล้วก็ด้านหน้ากันครับว่าห้องเครื่องของเขานะครับว่าสวยไหมไปเลยครับ ก่อนจะไปดูห้องเครื่องด้านหน้าผมพาดูโครงสร้างก่อนดีกว่า นี่เลยสีดำเดิมเดิมเม็ดสวยเม็ดอาร์ตไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะรถคันนี้เนี่ยบอกเลยสวยแล้วตอนนี้นะยังมีลูกค้าด้วยเนี่ยลูกค้ากำลังเซ็นสัญญาอยู่นะครับอ่าเขาก็เดินแอบมาดูอยู่นะคันนี้นะครับผมบอกเลยนะคันนี้เป็นอ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านี่เลยสวยๆเลยห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับดูเม็ดฝากระโปรงไม่มีขยับเม็ดน็อตคนนะนี่บอกว่ารถเพิ่งเข้ามาดิดูดิผมจะหาว่าผมอ่าโกหกรีวิวโกหกดูดิฝุ่นนี้เลยแค่ล้างข้างนอกเฉยๆตัวนี้นะครับอ่าฝุ่นๆก็ฝุ่นๆแบบนี้ของเรานะถ้าซื้อซื้อกับเราเข้ากับซื้อกับศูนย์ Nissan อุบลราชธานีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเครือเดียวกันนะครับก่อนส่งมอบผมก็มีขัดสีใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับอ่าเหมือนป้ายแดงเลยมาฝากไว้หน่อยคันนี้นะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่น กิโลนั่นเองนะครับขายอยู่ที่ ห้า แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน บาทนะครับ ใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนปีแรกนะครับ เพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ ฝากไว้หน่อยคลิปนี้นะครับ ป๊อกมารีวิวให้ดูนะครับ คลิปต่อไปหรือว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์มือสองดีออโต้ยูสคาร์อุบลราชธานีของเรานะครับ ที่ตั้งเราติดกับศูนย์ Nissan ดอนกลางนะครับอ่าเข้ามาดูรถทดลองขับได้ หรือว่าโทรเบอร์นี้เลย อ่าติดต่อหาเซลป๊อกเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ
G Auto.